กินของแข็งสักหน่อยครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เจอของแข็งครับ ทีมงานเสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ครับ กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เออปุงกีไหม อยู่ได้บ่นี่ เอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย เออ โอ้ เจอคานครับ เหล็กหนามากอ่ะเหล็กเยอะมากอ่ะ ขายได้นะโอ้ เออ เออ <laughs> แข็งแรงมากครับ ถ้าเป็น ปุงกีที่ไม่ทนทานนี่ฉีกขาดไปแล้วนะ ทั้งงัด ทั้งเก่าครับ ใช้งานหนักมากเลยครับคันนี้ดูปุงกีก็รู้แล้วแหละ เริ่มสั่นคลอนแล้วครับ อ่ะเปลี่ยนมุมครับ โอ้ทั้งแผ่นเลย ยังดีที่เป็นรถใหม่ๆถ้ารถเก่าๆนี่ กินยากเหมือนกันนะ อันนี้งัดทั้งงัดเลยครับ เอาขึ้นไปข้างบนละ หาเหลี่ยมครับต้องหาเหลี่ยมหามุมครับ อื้อ อู้ กระจาย อ่ามันต้องมีเหลี่ยมครับ คนขับเขาจะรู้ โอ้งัดเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ เนี่ยตรงนี้เป็นเสาอะ ยากหน่อย โอ้ ใครขับวะเนี่ย เออ ทนทานมาก เสาลูกพี่เสา ป๋าสวัสดีครับ <laughs> ป๋าครับ ป๋าคง เออ เสาพี่ตอหม้อ เป็นคานตรงนี้ เออเอาเหล็กเอาเหล็กไปขายได้ครับ เออโหดแท้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้ ถึงกับยกล้อเลยอะ <laughs> เออไฟฝันเลยนะ อยากได้มากร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ดเนี่ย มันแรงจริงๆ เกือบแล้วเลยพี่เกือบแล้ว มันคานเฉยๆ อึ๊บ โอ้ ยังยังยัง <laughs> เออได้แล้วครับ เหลือแต่ เหลือแต่น่าจะเป็นตอหม้อ เนี่ยตรงเนี้ย โอ้มันเป็นเสาเฉยๆเสากับคาน โหดมากโหดมากคนขับ ไม่มีความปราณีครับ มีเท่าไหร่แงะออกให้หมดอึ๊บ เออ ใครขับไอ้แชมป์บ่ ใคร พี่ไอ้นั่นบ่ไอ้ย้ำย้ำบ่ น้องไม่รู้จักบ่ แชมป์ไม่มาบ่ ไม่ได้มา อ๋อ คนขับแต่ละคนเนี่ย ขับความนิ่มไม่เหมือนกันครับ บางคนทนุถนอมทนุถนอมแบบไปแบบช้า บางบางครั้งเขาก็ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะเจอคนโหดก็โหดแบบ สุดๆเหมือนกันครับ เออ อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะ <laughs>